พามาชมเอาบรรยากาศยามแลง ฝากพี่ฝากน้องกันได้รับชมกันเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณในการรับชมวิวทิวทัศน์กันเนาะ นี่จ้ะ ดูอากาศยามแลง เห็นแต่ไอ้ดอกสักกำลังบานจ้ะพี่น้อง ดอกสัก ต้นไม้คือต้นดอกสักเนาะ ต้นไม้ ชมวิวทิวทัศน์ยามแลง ดูก้อนเมฆทางเชียงรายจ้ะพี่น้อง เห็นปะ ก้อนเมฆทางเชียงรายน่ะ เห็นไหมคะน่ะ มืดๆ นั่นคือดูก้อนเมฆทางเชียงรายจ้ะพี่น้อง เห็นปะ ก้อนเมฆทางเชียงรายน่ะ เห็นไหมคะน่ะ มืดๆ นั่นคือชมขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะเด้อ มื้อยามแลงยายติ๋งก็พามาเอาไอ้บรรยากาศสวยๆ งามๆ ฝากกัน แดดร่มลมตก สวยงามมากค่ะพี่น้องจ้า สวยงามมากๆ ใบเขียวกับดอกสีออกเหลืองๆ สวยงามมาก อันนี้เป็นร่องน้ำอิงจ้ะพี่น้อง ร่องน้ำอิง เนี่ย กำลังจะไหลอยู่นะจ้ะพี่น้อง กำลังไหลอยู่ เดือนครึ่งเสี้ยวนะคะ ขอบคุณในการรับชมเด้อจ้ะเด้อ ยามแลงยายติ๋งพามาดูชมหลังจากน้ำลดนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ สวยงามบ่คะเพื่อนๆ สวยงามไหมคะ แต่พาชมวิวทิวทัศน์นะคะ สวยงาม ฝากพี่ฝากน้องเฮาได้รับชมกันง่ายๆ เดือนครึ่งเสี้ยวนะคะ ขอบคุณในการรับชมเด้อจ้ะเด้อ ยามแลงยายติ๋งพามาดูชม เดือนครึ่งเสี้ยวนะคะ ขอบคุณในการรับชมเด้อจ้ะเด้อ ยามแลงยายติ๋งพามาดูชมวิวทิวทัศน์กันเนาะ นี่จ้ะ ดูอากาศยามแลง ชมขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะเด้อ มื้อยามแลงยายติ๋งก็พามาเอาไอ้บรรยากาศสวยๆ งามๆ ฝากกัน หลังจากน้ำลดนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ สวยงามบ่คะเพื่อนๆ สวยงามไหมคะ แต่พาชมวิวทิวทัศน์นะคะ สวยงาม ขอบคุณในการรับชมนะคะ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ เฮาทุกบ้านทุกหลังนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามบ่คะ <laughs> พาชมวิวทิวทัศน์นะคะ สวยงามวิวทิวทัศน์กันเนาะ เลยจ้ะ ดูอากาศยามแลง นี่ น้ำลงละจ้ะพี่น้อง น้ำลงแล้ว นี่ล่ะค่ะ น้ำลงแล้ว โอ้ย ยายตึงเห็นอัน เดือน แดดร่มลมตก สวยงามมากค่ะพี่น้องจ้า สวยงามมากๆ แลงมาก มาถ่ายเอาวิวสวยๆ อยู่บนสะพาน วิวทิวทัศน์กันเนาะ เลยจ้ะ ดูอากาศยามแลง ชมวิวทิวทัศน์ ยามแลง นี่ น้ำลงละจ้ะพี่น้อง น้ำลงแล้ว นี่ล่ะค่ะ น้ำลงแล้ว โอ้ย ยายตึงเห็นอัน เดือนนี่ น้ำลงละจ้ะพี่น้อง น้ำลงแล้ว นี่ล่ะค่ะ น้ำลงแล้ว โอ้ย ยายตึงเห็นอัน เดือน แลงมาก มาถ่ายเอาวิวสวยๆ อยู่บนสะพาน ใบเขียวกับดอกสีออกเหลืองๆ สวยงามมาก ดูก้อนเมฆทางเชียงรายจ้ะพี่น้อง เห็นปะ ก้อนเมฆทางเชียงรายน่ะ เห็นไหมคะน่ะ มืดๆ นั่นคือชมวิวทิวทัศน์ ยามแลง เห็นแต่ไอ้ดอกสักกำลังบานจ้ะพี่น้อง ดอกสัก ต้นไม้คือต้นดอกสักเนาะ ต้นไม้ เห็นแต่ไอ้ดอกสักกำลังบานจ้ะพี่น้อง ดอกสัก ต้นไม้คือต้นดอกสักเนาะ ต้นไม้ แดดร่มลมตก สวยงามมากค่ะพี่น้องจ้า สวยงามมากๆ ค่ะ พาชมวิวทิวทัศน์นะคะ สวยงาม ชมวิวทิวทัศน์ ยามแลง อยู่บนสะพานจ้ะ เอาวิวสวยๆ ฝากพี่ฝากน้องเฮา ฮ้อนจ้ะพี่น้อง มากๆ นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณเพื่อนๆ ที่คอมเมนต์ให้นะคะ ใบเขียวกับดอกสีออกเหลืองๆ สวยงามมาก ฝากพี่ฝากน้องเฮาได้รับชมกันง่ายๆ ตัวเชียงราย ข่าวยังฝนตกอยู่จ้ะพี่น้อง ข่าวยังฝนตกอยู่ ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้ทางบ้านยายตึง ยายตึงมาอันนี้สักค่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปก็ขาวงามมากเลย แบบว่าคนละสี คนละสีเลยเด้พี่น้อง ใบเขียวกับดอกสีออกเหลืองๆ สวยงามมาก <laughs> พาชมขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะเด้อ มื้อยามแลงยายตึงก็พามาเอาไอ้บรรยากาศสวยๆ งามๆ ฝากกัน ฝากพี่ฝากน้องเฮาได้รับชมกันง่ายๆ มากๆ นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุน ขอบคุณเพื่อนๆ ที่คอมเมนต์ให้นะคะ แดดร่มลมตก สวยงามมากค่ะพี่น้องจ้า สวยงามมากๆ เดือนครึ่งเสี้ยวนะคะ ขอบคุณในการรับชมเด้อจ้าเด้อ ยามแลงยายตึงพามาดู พามาชมเอาบรรยากาศยามแลง ฝากพี่ฝากน้องกันได้รับชมกันนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณในการรับชม พาชมวิวทิวทัศน์นะคะ สวยงามวิวทิวทัศน์กันเนาะ นี่จ้ะ ดูอากาศยามแลงจ้ะ นั่นล่ะค่ะ สวยงามไหมคะ สวยงามบ่ มองขึ้นไปบนดอยก็แดดร่มลมตก สวยงามมากค่ะพี่น้องจ้า สวยงามมากๆ อันนี้เป็นร่องน้ำอิงจ้ะพี่น้อง ร่องน้ำอิง เนี่ย กำลังจะไหลอยู่นั่นแหละจ้ะพี่น้อง กำลังไหลอยู่ แต่สักค่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปก็ขาวงามมากเลย แบบว่าคนละสี คนละสีเลยเด้พี่น้อง พาชมวิวทิวทัศน์นะคะ สวยงาม เห็นแต่ไอ้ดอกสักกำลังบานจ้ะพี่น้อง ดอกสัก ต้นไม้คือต้นดอกสักเนาะ ต้นไม้ ชมวิวทิวทัศน์ยามแลง <laughs> พาชมวิวทิวทัศน์ยามแลง เห็นแต่ไอ้ดอกสักกำลังบานจ้ะพี่น้อง ดอกสัก ต้นไม้คือต้นดอกสักเนาะ ต้นไม้ ชมวิวทิวทัศน์ยามแลง เดือนครึ่งเสี้ยวนะคะ ขอบคุณในการรับชมเด้อจ้ะเด้อ ยามแลงยายตึงพามาดูชม พาชมวิวทิวทัศน์นะคะ สวยงาม ขอบคุณในการรับชมนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆเฮาทุกบ้านทุกหลังนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามบ่คะ อันนี้เป็นร่องน้ำอิงจ้ะพี่น้อง ร่องน้ำอิง เนี่ย กำลังจะไหลอยู่นะจ้ะพี่น้อง กำลัง